แต่ท่านจะได้ไปซองเดียวนะ ท่านไม่ต้องตกใจนะมันอยู่ข้างในนี้นะ
ครับท่านนายอำเภอครับวันนี้ที่ไปที่ที่ไปที่มาของการที่มอบโฉนดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ เนื่องจากว่าทาง ศูนย์สำรวจ เดินออกโฉนดนะครับของศูนย์ลำปางนะครับได้มาดำเนินการในพื้นที่อำเภอเมืองน่านนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในพื้นที่ อำเภอเมืองน่านนะครับหลายตำบลนะครับวันนี้นะครับพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับท่านได้กรุณานะครับเดินทางมามอบโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองน่านนะครับโดยเลือก ตำบลชัยสถานนะครับเป็นพื้นที่ที่จะมอบโฉนดนะครับในภาพรวมส่วนรายละเอียดการดำเนินการนั้นนะครับก็อยากจะให้ทางท่านผอ.ศูนย์นะครับเดินสำรวจลำปางนะครับเป็นให้เป็นผู้ให้รายละเอียดครับ
ครับ
เชิญท่านผอ.ศูนย์ครับ
ก็ เนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ดำเนินการเดินสำรวจนะครับ โดยคณะกรรมการกำหนดพื้นที่นะครับ ได้ประชุมแล้วก็กำหนดให้ตำบลชัยสถานเป็นพื้นที่ที่เดินสำรวจนะครับ ศูนย์ก็จัดแผนส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการนะครับตำบลชัยสถานนี้ครับก็ดำเนินการได้ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ แปลงครับ แล้วก็ดำเนินการแจกโฉนดไปให้กับประชาชนรวมถึงวันนี้แล้ว สี่ร้อยหกสิบ แปลงนะครับ ซึ่งก็ได้รับ ความ สนใจแล้วก็ได้รับความนี้จากท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับ ท่านประสงค์ที่จะมา มอบโฉนดให้กับพี่น้องชาวตำบลชัยสถานเพื่อให้กำลังใจกับพี่น้องและแสดงความยินดีกับพี่น้องครับ จึงเป็นที่มาของการแจกโฉนดวันนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมในตัวแทนในพื้นที่นะครับก็ต้องขอบคุณนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับพร้อมด้วยท่านผอ.ศูนย์เดินสำรวจลำปางแล้วก็ท่านอำเภอนายอำเภอนะครับที่โฉนดของพระพี่น้องเนี่ยรอคอยมาหลายปีนะครับวันนี้ก็เป็นจริงนะครับก็ต้องขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ เป็นธุระนะครับนำสำรวจนะครับจนบรรลุวัตถุประสงค์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านกำนันครับ
ครับคือหนุ่มก็ขอขอบคุณ ครับท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านผอ.รังวัดโฉนดที่ดิน จังหวัดลำปางที่ได้ ให้ ออกโฉนดที่ดินที่ตำบลชัยฐานผมก็ มีความดีใจ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ซึ่งจะมาได้ก็ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้าน ก็ได้ครบทั้งหมดครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านนายกครับห้าสิบแปลงนี่เป็นของชาวตำบลไชยสถานทั้งหมดหรือไงครับ
อ่าใช่ครับเป็นตำบลไชยฐานทั้งหมดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลไชยฐานครับ
ทั้งหมดมีกี่คนครับเนี่ย
ทั้งหมดที่มาในวันนี้ใช่ไหมครับทั้งหมดที่มาในวันนี้เนี่ยเอ่อจะมาอยู่ประมาณ
ครับ
สี่สิบ แปลงครับในหอประชุมนะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีช่วยเอ่อจะนำโฉนดไปให้ถึงพ่อแม่พี่น้องอีกประมาณสิบรายครับ
อ๋อที่ที่มาไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วย
ครับ ใช่ท่าน
แล้วก็ไปไปมอบให้ที่บ้านเลย
ครับ
แกะออกมานะคะ ให้เสร็จพิธีการก่อนนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการแล้วเนี่ยเราค่อยแกะออกมาดูนะคะ ถ้ามันมีปัญหาตรงไหนให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ พวกเรายินดีให้บริการนะคะ พวกเราสวมเสื้อสีเขียวแบบนี้นะคะยังไงไม่ถูกต้องหรือว่าท่านสงสัยในประเด็นไหนนะคะ กรณีที่ ด้านหลังมีช่วงนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ ยังพอมี
โอ้โห ท่านสวเป็นไงสบายดีเหรอ ท่านแน่ผมมาหลายรอบแล้ว
ขณะนี้นะคะท่านประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีมอบโฉนดตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายนิพนธ์ บุญญามณีประธานในพิธีมอบ ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ดำเนินรายการที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขไทย ขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงพร้อมในบริเวณพิธีมอบ
กราบเรียนท่านนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะที่เคารพ ผมนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านขอต้อนรับ และขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย นำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ให้แก่เจ้าของที่ดินในวันนี้ ผมขอเรียนว่าทำให้ประชาชนผู้ได้รับโฉนดที่ดิน มีหลักประกันความมั่นคงในกรรมสิทธิ์สามารถนำไปประกอบการพัฒนาอาชีพของตนเอง ให้มีความเจริญมั่นคงทางเศรษฐกิจ ต่อวิถีชีวิตเศรษฐกิจสังคมของทั้งในระดับครอบครัว
นะมาร้อยสี่สิบสองแปลง ผลการปฏิบัติงานได้จำนวน สองพันสามร้อยหกสิบสาม แปลง ในพื้นที่ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ได้ผลปฏิบัติงานทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบ แปลง โฉนดที่จะมอบในวันนี้เป็นโฉนดที่ดินที่ได้ดำเนินการในท้องที่ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านจำนวน ห้าสิบ แปลง มีศูนย์อำนวยการเดินสำรวจได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาติดตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้กับประชาชนขอขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่าน พนักงานเป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด น่าน ท่านรองผู้ว่า ท่าน รวมตลอดถึงท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ พี่น้องประชาชน จังหวัดน่านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มา มอบโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ตามโครงการ มอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ สู่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่ง เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ในที่ดิน ให้มา จังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่ง ผมมาหลายรอบนะครับรอบ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สี่ที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เวลามาน่านเขาถามว่าไปบ่อเกลือหรือยัง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาเมืองน่านแต่ว่ามาทุกครั้งทราบว่าเมืองน่านก็คือปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ที่ยังไม่ได้ออกเอง ค่าใช้จ่าย ที่พี่น้องได้โฉนดนี้ไปวันนี้พี่น้องเสียค่าธรรมเนียมเพียงแปลงละ หนึ่งร้อยสิบบาท พี่น้องค่าใช้จ่ายเพียงหนึ่งร้อยสิบบาทต่อหนึ่งแปลง ส่วนที่เหลือเนี่ยรัฐบาลเป็นคนจ่ายให้พี่น้อง ถ้าพี่น้องไปออกเองเนี่ย ไปยื่น คำขอออกโฉนดเอง ถ้าหลักฐานพี่น้องครบหมดแล้วพี่น้องค่าใช้จ่ายอย่างต่ำที่สุดเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย บาทโดยประมาณต่อหนึ่งแปลง นะครับ และวันนี้เนี่ยรัฐบาลเป็นนโยบายรัฐบาลพี่น้องจ่ายแค่หนึ่งร้อยสิบบาท ที่เหลือรัฐบาลดูแลให้หมด และก็พี่น้องมีความเร็วด้วยลงมาปั๊บภายในปีนึงเนี่ยภายใน เจ็ดแปด เดือนต้องเสร็จหมด พี่น้องได้รับไปแล้วรักษาดูแลให้ดีนะครับอย่าเที่ยวใครมายืม หรือว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าที่บ้าน เพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้อย่างนี้อีกแล้ว เราไม่รู้จะมีโอกาสได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นได้แล้วเก็บรักษาไว้ให้ดี ได้แล้วใช้ที่ดินผืนนี้ทำสร้างรายได้กับครอบครัว นะครับอย่าเอาไว้ไม่จำเป็น มาบอกว่าให้เซ็นอะไรให้หน่อยเซ็นลอยๆไว้ก่อนเนี่ยอย่าเซ็นเด็ดขาด รับมอบโฉนดในวันนี้ แล้วก็ขอย้ำเตือนมอบให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอบคุณสำนักงานที่ดินจังหวัดน่าน ขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการสะดวก ให้การเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในปีงบประมาณ สองพัน ดียิ่งนะครับด้วยความพร้อมเพรียงทุกอย่าง ขอบคุณกำนันบริหารส่วนตำบลนายกเทศบาล จงได้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสำคัญที่สุดช่วงนายทีนทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะลำดับต่ออนันต์ประจำแถวที่สี่ ลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
มานี่ ท่านผู้ว่าครับหน้าไปนู่นหน้าไปนู่นอ่าเดินไปเรื่อยโอเคเอาเลยนี่ท่านผู้ว่าเอาเลยครับอ่ะ โอเค เอาละ โอเค อ้าวยินดีด้วยนะโอเครักษาให้ดีนะไม่มีอีกแล้วนะโอเคอย่าหาย อย่าทำอย่าไปลืมไว้ที่ไหนนะ อ่ารักษาให้ดีนะโอเครอนานไหม นานนะกว่าจะได้อย่างนี้นะอ่าโอเค เอาละ อ้าวรักษาให้ดีนะของใครอันเนี้ย ของของที่บ้านคุณพ่อให้หรือคุณแม่ให้ คุณปู่อ๋อนี่สมัยคุณปู่นู่นเห็นไหม
โอเคครับ
โอเค เยี่ยม
เรียบร้อยครับ
โอเคนะอ้าวยินดีด้วย
จะได้ไม่บังหน้าตัวเองด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะคะ สำหรับการรับมอบโฉนดที่ดินในวันนี้หลายท่านรอคอยโฉนดกันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ
มาเร็วมาเร็วฝั่งนี้ว่างอยู่เร็ว
ท่านรัฐมนตรีรูปนี้รับรองได้ว่าลงเฟซแน่นอน
โอเค
รับรองต้นฉบับมาจากสุรินทร์นะครับ
เอามาดิ
ครับ
ให้เดินทั้งหมด ไหนแม่ยายมานี่เอา สี่ห้าสิบปีแล้วยายคอยมาสี่ห้าสิบปีแล้ววันนี้ความฝันเป็นจริง ฝันอยากได้โฉนด
ดีใจไหม
ดีใจเจ้า โอเคยินดีด้วยเอาคุณลุงรักษาให้ดีนะ คอยนานไหม
นานไม่นานแน่น
อ๋อคอยนานห้าสิบปี
พร้อมกันกัน
พร้อมกัน มาหน่อยอ๋อโอเค เอาละ ได้โฉนดเนี่ย ไม่นาน
ไม่นานแต่อยู่ที่ดินมานานแล้ว
รอมากี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่าปี โอเคเอาแล้ววันนี้ได้แล้วรักษาให้ดี
ไปไป ที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่มันเลยที่ยัง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
บ้าน หมู่หมู่หนึ่งเนี่ยนะ
หนึ่ง
แม่แม่ชื่ออะไร
ทำไม
ฮะ
สุพิน
แล้วไมพรเหรอ
เจ้า
อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบสอง
หกสิบสอง
เจ้า
รอมากี่ปีแล้ว
โอ้สาวสามสิบปีแล้ว
กว่าสามสิบปี สาวสามสิบปีเนี่ยนะ วันนี้ดีใจไหม
ดีใจเจ้า
แล้วอยู่กันกี่คนในบ้านเนี้ย
สามสี่คนเจ้า
สามสี่คนลูกเต้าไปไหนหมดล่ะ
ลูกไปทำงาน
ทำงานหมดเหลือเหลือแม่อยู่สองคนเนี่ยนะ
เจ้า
ชื่อละไมพรเนาะ
เจ้า
นามสกุล
จันแสนเจ้า
ฮะ
จันแสน
จันแสนแสนหรือแสง
แสน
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 โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ผมรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเอาโฉนดมาให้นะวันนี้นะท่านผู้ว่าด้วยไหนชื่ออะไร นี่เอาโฉนดที่ดินมาให้ถึงบ้านเลยนะ ไม่เคยมีนะ เออไม่เคยมี รักษาไว้ให้ดีนะ อ่า โอเคมีอยู่ไหม อีกจุดหนึ่งโอเคนะขอบคุณมากขอบคุณมากรักษาให้ดีนะครับ เอาเอา
เข้าไปเลยป่ะ
เอาแล้วเอาแล้วไม่เป็นไรยืนไม่ได้ไม่เป็นไรได้เห็นได้นั่งไว้ โอเค อ้าวมีที่ไหนอีก มาให้นะเอาโฉนดมาให้ก็ความรักษา นี่เดี๋ยวใครรู้ว่ามามอบโฉนดให้แล้วใครมานี่คอยมานานไหม
คอย
โอ้
สามสิบปีแล้วมั้ง
สามสิบปีแล้วดีใจไหม
ครับดีใจมากครับ
ดีใจมาก เอายืนขึ้นยืนขึ้น อ่า ดีใจไหม ดีใจ ดีใจนะโอเคแล้วเอาละดูแลสุขภาพด้วย
ลุงเย็นขายตอนเลยก็
นี่
พร้อมครับ
ครับ วันนี้ก็ถือว่า เอาเอาซ้อมกันเลยเอา พร้อมนะ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอบคุณท่านที่ดินจังหวัดนะครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมด นะครับตลอดไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ช่วยกันอำนวยความสะดวกในการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่าน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เราสามารถเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดน่าน ได้ประมาณสัก สองพันสามร้อย กว่าแปลงนะครับซึ่งเป็นไปตามเป้าหมาย ที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดิน ได้ตั้งเป้าไว้นะครับ แล้วก็จะพยายามที่จะเดินสำรวจแก้ไขปัญหา การถือครองที่ดิน ให้กับพี่น้องประชาชนที่ดินแปลงใดถ้าไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐ นะครับไม่ว่าเป็นประเภทใดๆแล้วเนี่ยหากพี่น้องประชาชนได้ทำ ประโยชน์มาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์เป็นไปตามกฎหมายแล้วกรมที่ดินจะเร่งรัด ในการออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ขอบคุณครับ
ครับเรียบร้อยนะ
ครับผม
โอเค